สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา เหมือนเดิมครับผม แต่วันนี้ผมจะพามาดูสวนที่เขาได้รับรางวัล เกษตรผสมผสานรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ในปี 65 นี้ผมพามาดูครับว่าเขามีอะไรเขาทำยังไง ซึ่งเราสามารถเอามาปรับใช้เป็นแนวทางในการทำสวนทำเกษตรแบบผสมผสานได้ครับผม มาเดี๋ยวผมพาไปดู ครับผม ซึ่งสวนแห่งนี้นี่ก็จะมีรายได้ตั้งแต่ รั้วเลยครับ เนื่องจากรั้วเขาปลูก สับปะรด กล้วย แล้วก็มะพร้าว ซึ่งพืชต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาไม่ใช่พืชฤดู เขาจะมีผลผลิตออกตลอด แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสัมภาษณ์ใครนะครับผม ก็เป็นสวนผมเองนี่แหละ ซึ่งผมก็ไม่ได้ ตั้งใจจะประกวดจะอะไรหรอกพอดี ท่านหัวหน้าเกษตรมาเห็นก็ อยากลองดูผมไม่เป็นไรครับก็ไม่เสียหายอะไร ก็ได้ที่สองมา ก็นี่ฮะหลักๆเขาก็ดูว่าเรามีที่อยู่อาศัยไหมแล้ว เราบริหารจัดการกับที่อยู่อาศัยเรายังไงน้ำเสียน้ำอะไรไปแบบไหน อย่างของผมน้ำเสียผมก็เนี่ย น้ำที่อาบก็ทิ้งลงมาฝั่งนี้ มาต่อกับท่อ PE ที่ผมรดน้ำเป็นแนวยาวก็จะได้ประโยชน์ต้นไม้ก็กินในส่วนตรงนั้นไปแล้วก็จะดูว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมีอะไรบ้างผมมีมะพร้าวมีอะไรก็ว่ากันไปส่วนของผมในพื้นที่10ไร่ครับผม4ไร่ยังเป็นนาเหมือนเดิมนอกจากนั้นก็จะมี ฝรั่งกิมจูประมาณไร่กว่าไผ่กิมซุงฝั่งนู้น อีกไร่กว่า แล้วก็ผลไม้ต่างๆอีกไร่หนึ่งแล้วก็ที่อยู่อาศัยสัตว์เลี้ยง มีปลา มีวัว และทีนี้ ที่สำคัญเขาก็จะดูว่า รูปแบบการจัดการของเราเนี่ยเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการ ทิ้งของเสียเศษอาหาร ขยะ เศษผักแบบนี้ซึ่งผักเนี่ย ผมเก็บมันจะมีส่วนใบข้างล่างที่ไม่สวยผมก็ให้ปลากินเพราะปลาผมเยอะ เนี่ยฮะ ของผมก็ประมาณนี้ฮะมีส่วนของฝรั่ง ไผ่ผลไม้นาข้าวโรงสลัดแล้วก็เลี้ยงปลา คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูแล้วคุยไปด้วยครับว่า ที่มันได้มานี่มันเพราะอะไรสุดอย่างแรกก็คือตลาดเวลาผมปลูกของทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องหาตลาดรองรับอย่างยกตัวอย่างอย่างผักสลัดเนี่ยตลาดของผมก็คือผมไม่ได้ผ่านแม่ค้าคนกลางใครหรอก ผมไปคุยเองกับร้านโดยตรงเลยครับเข้าไปคุยเขาเอาผักไปเสนอ กำหนดราคาผมขายโลละ100ทั้งปีครับผักสลัดผมไม่เข้าไปดูนะครับฝั่งนู้นเพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันถ่ายวิวข้างนอกไม่ได้ ก็คุยไปด้วย ถ่ายไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันครับผม แล้วในส่วนของน้ำของผมเนี่ย คือพื้นที่ของผมนะฮะ มันจะไม่สามารถมีน้ำเข้าไหลเข้ามาได้ เพราะว่าผมยกคันขึ้นสูง ซ้ายขวาเลย น้ำในนี้ก็จะเป็นน้ำที่อยู่เฉพาะในบริเวณของเรา แต่ว่าน้ำผมเนี่ยสามารถปล่อยออกไปได้ ปล่อยไปหาเพื่อนบ้านฝั่งนู้น หรือปล่อยลงห้วยฝั่งนี้ ผมก็จะมีท่อปล่อยน้ำออกไป ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย อย่างน้อยสารเคมีก็จะ ไม่ไหลเข้ามา แล้วก็จะมีแนวกันอย่างเช่นพวกต้นกล้วย พวกต้นมะพร้าว แนวกันลมกันอะไรของผม อย่างตัวนี้ก็เป็นมีแนวกันลมสำหรับปลูกผักสลัดของผม เนี่ยฮะ แต่ผมก็ ไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกครับคนน่ะ ดูจากอะไรนี่เลย มะละกอผมน่าจะเฉาน้ำมาดูจากใบ ก็ไม่ได้สวยครับ มีต้นกระเทยไม่กี่ต้นนอกนั้นก็เป็นต้นตัวเมีย ขนาดพยายามทำให้มันเป็นต้นกระเทยแล้ว มันก็ไม่เป็น นะฮะ เดี๋ยวทีนี้เขาก็จะมาดูว่า อย่างผมปลูกผักสลัดเนี่ย น้ำผักที่เหลือผมไปทำอะไร ผมก็ไปปลูกพวกผักไทยฮะ ก็ไม่ได้ปลูกขายหรอกผักไทยปลูกไว้กินเอง แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้กินเองหรอกครับ เวลาผมปลูกใส่ลังมาเพื่อนๆมาหรือว่า สวนผมมันเป็นสวนเปิดอะเนาะ แขกไปใครมาเยอะ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีอย่างน้อยก็2กลุ่ม เข้ามาดูงานเขาก็จะแย่งซื้อไป ผมก็ไม่เคยได้กินเลย นี่ตรงนี้สะพานผมจมไปเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะคูน้ำตกลงไปก็ไม่ลึกครับ2.50 เมตร แค่ท่วมหัว อย่างน้อยก็โทรศัพท์หาย ปลาตัวใหญ่ เนี่ยฮะ ก็จะมาดูว่าเราใช้สารเคมีไหมในนาเราใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า ส่วนในนาตรงนี้เนี่ยพื้นที่ผมตรงนี้12 ปีแล้วครับ ที่ไม่ได้ใช้สารเคมี จะมีเคมีอย่างเดียวครับ คือปุ๋ยเคมีใช้ร่วม เพราะว่าผมก็ไม่เก่งขนาดทำปุ๋ยใช้เองหรอก ตรงนี้ แล้วที่สำคัญเขาดูระบบรดน้ำเราใช้ระบบรดน้ำแบบไหน อย่างของผมเนี่ย ผมรดน้ำทั่วสวนครับ ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เป็นท่อ PE 20 มิล ผมหาหัวสปริงเกอร์ผมไม่เจอ โอ้ นี่เล็กๆนี่ฮะหัวมินิสปริงเกอร์ธรรมดา แต่ว่าแรงดันน้ำเนี่ย เราก็ คือต้องศึกษาครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง แรงดันน้ำต้องถึง ไม่อย่างนั้นเนี่ย จุดไกลๆแบบนี้และท่อเล็กเนี่ย น้ำมาไม่ถึงแน่นอน เราก็ต้องมีการเสริมแรงดัน แล้วก็มาดูว่าเราจัดการยังไงกับพวก กิ่งไม้ใบไม้เนี่ย เอาไปทำปุ๋ยหมักหรือเปล่า หรือเอาไปทำเผาทิ้งหรือยังไง ก็บอกเขาไป หญ้าจัดการยังไงใช้ยาหรือเปล่า ผมตัดให้วัว แล้วก็ทีนี้ก็เอา ขี้วัวที่ได้กินหญ้าเราเนี่ยกลับมาใช้คืน นี่ก็เป็น ก็เพื่อนๆก็ฟังไว้นะครับว่า ประสบการณ์ผมที่ผมประกวดมาเนี่ย แล้วเขาถามอะไรบ้าง แต่ตอนที่ประกวดนะผมไม่มีบ้านหรอก แต่ที่ผมเอาบ้านมาผมก็ไม่ได้มาเอาใจคณะกรรมการหรอกมันเป็นแผนของผมอยู่แล้วว่า ผมจะ ต้องมาอยู่เพราะว่าต้องเก็บผักแต่เช้า ซึ่งตื่นบ้านผมอยู่ไกลจากสวนประมาณ2 โล มันก็ลำบากครับ เพราะลูกต้องไปเรียนด้วยเขาวิ่งตาม อยู่นี่ก็จะได้ง่ายกว่า แต่งตัวอะไรรอเลย แล้วก็มาดูว่า การทำปุ๋ยใช้เองมีไหม แล้วเราจัดการกับพวกโรคแมลงแบบไหน เราใช้อะไร แต่ส่วนใหญ่นะโรคแมลงผม ไม่ค่อยใช้อะไรหรอก ผมจะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งหรือว่าทำให้มันโล่งโปร่ง อย่างใช้ที่สุดเลยก็คือน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ผมใช้จริงอยู่ แล้วก็ ทำให้ไอ้พวกผักพวกผลไม้รสหวาน ผมจะใช้เป็น เขาเรียกอะไรนะ น้ำหมักนมสด ผมใช้ตัวนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผม ปลูกผลไม้ ก็ไม่รู้ว่า จะงอกไม่งอกยังไง ก็ปลูกหลายอย่างอยู่ ครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังสวน ก็จะปลูกฝรั่ง ตอนนี้ยังไม่เริ่มห่อครับ เริ่มห่อมาจากฝั่งนู้น จะมีฝรั่ง ผมก็จะมีที่เผาขยะไกลๆตรงนู้น เพราะว่าแน่นอนนะครับ เราอยู่ยังไงก็มีขยะ แล้วก็หาที่บริหารจัดการของเราเอาตรงไหนที่มันไม่มีกลิ่นแล้วเราอยู่สะดวก แล้วก็มีป่าไผ่ ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่ามันจะเป็น หนึ่งในคำถามที่คณะกรรมการเขาถามว่า เราใช้วัสดุ ในสวนเนี่ยเกิดประโยชน์ยังไง อย่างผมปลูกไผ่เนี่ย ผมก็จะ เอาต้นไผ่เนี่ย ไปทำโรงสลัดที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้นี่ แล้วก็เอาไปทำรั้ว แค่นั้นครับ ส่วนในนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราปลูกแค่ไผ่ได้อย่างเดียว ยางนาก็ได้ อันนี้อะไรนะ ต้นสัก แล้วก็พวกกระเจียว พวกดอกดิน พวกต้นเปราะ หรือแม้กระทั่ง ไอเขาเรียกอะไรเนาะผมไม่แน่ใจที่เป็นเถา ขายได้ผมก็ลง หมดแหละครับ มันก็อยู่ได้มันเป็นรายได้หมดแหละครับ เขาก็ดูกิจกรรมเรานี่แหละ ภาพรวมแล้วก็บริหารทรัพยากรยังไง อันนี้ผมก็พามาดูคร่าวๆว่าที่ผมได้ ไออันดับ2มาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเลย มันก็ทำเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าที่สำคัญมันมีรายได้ตลอด รายวันก็จะเป็นผัก รายเดือน รายสัปดาห์ก็จะเป็นพวกไผ่พวกฝรั่ง รายเดือนก็จะเป็นพวก มะพร้าวพวกกล้วย รายปีก็จะเป็นข้าว แต่รายปีนี้ สงสารตัวเองเลย ข้าว4 ไร่ได้ผลผลิตคือได้รายได้น้อยที่สุดจากสวนเลย แต่ใช้พื้นที่เยอะที่สุดเลย ลึกๆอยากเปลี่ยนมากเลยครับ เดี๋ยวอยากให้มีโอกาสเดี๋ยวจัดแน่นอน อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังว่า ได้การประกวดการอะไรเนี่ย จริงๆมันไม่สำคัญในกับผมหรอก แต่ว่าผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นประสบการณ์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อน วันนี้กลับท้ายสวนเลย ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้หอบด้วยเหนื่อยด้วย สวัสดีครับ